ไอ้นั่นปะวะที่ไปคุยกับแฟนกูอะ
ว่าน่าใช่ว่ะ
เฮ้ยคุยกับแฟนกูเหรอ เมียมึงโคตรเด็ก ปล่อยอะไรของมึงวะ
ต้องมาเงอะ
เอาหน้าเดี๋ยวมึงเจอกู ดู
ต้น ไปไหนมา
ก็รู้อยู่ว่าไปเรียน
ไปเรียนแล้วทำไมตัวเลอะเทอะแบบเนี้ย
ถามอะไรนักหนา ไปบ๊ายบาย เฮ้ยขอตังค์ไปเรียนหน่อยดิ
อ่ะ เอาไป
เอามามากกว่านี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อ
เห็นกูเป็น เอ ที เอ็ม ไง
เออพี่กูเป็น เอ ที เอ็ม
แล้วแต่มึงเหอะ
เฮ้ยเข้าห้องทำไมวะ
เมามากแล้วไปนอนไป
ออกไปได้แล้วไป
เออ อย่าลืมอาบน้ำด้วยนะ
เออ เฮ้ยเราไปเรียนดีกว่า
เป็นไรวะ
ไม่รู้ว่ะเห็นพี่เศร้าๆเป็นบ้านพ่อมึงดิ
เป็นเมนเปล่า
ไม่ตลกเว้ย
ไปช่างแม่งอะไปกินข้าวปะ เลิกเรียนแล้ววันนี้ไปไหนเปล่าต้น
ไม่ไปว่ะกลับไปดูพี่หน่อย
เออเนี่ยเจอกัน
นี่อะไร
เอามา
มีอะไรทำไมไม่บอกวะ
เป็นเหี้ยอะไรวะ
มีปัญหาที่บ้านวะ
โอ้ใจ ไปแก้เครียดกูดีกว่า ไป
นี่สนุกของมึงใช่ไหมเนี่ย กูนึกว่ามึงจะชวนกูไปผับกูสาพกถุงยางมาเนี่ย
อย่าดีกับไปผับอีกเว้ย กูไม่อยากให้มึงเครียด เครียดไปก็ไม่มีดีขึ้นมาหรอกมีแต่แย่ลง ว่ามึงกลับไปคุยกับพี่ดีกว่า
เออเดี๋ยวกูไว้กลับคุยกับพี่เดี๋ยวกูไปเปลี่ยนชุดที่ห้องมึงนะ
เออไป
พี่ตาล พี่ตาล ตอนห้องนะ พี่ตาล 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 ทำไมทำแบบนี้ ตาล ต้นขอโทษ
แฮ่
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย มึงถีบกูทำไม
มึงอะหลอกกูทำไม
กูแค่อยากรู้มึงรักกูไหม
มึงถามกูดีๆก็ได้อีดอก
กูแค่อยากให้มึงใช้ตังค์น้อยลงก็แค่นั้นแหละ
บอกดีๆทีหลังก็ใช้วันละยี่สิบบาท
น้องต้น
พี่ตาล
น้องต้น
พี่ตาล
น้องต้น
เฮ้ยอย่าเล่นอีกนานไอ้สัตว์ไม่ถ่ายแม่งละ
เป็นเหี้ยนะ หนึ่งสองสาม โด สาม โด โอ โอ
เหี้ยไปเรียนนี่ว่ะ เฮ้ย เออไปเรียนนี่ว่ะ
โอ้ยสัส
ต้น ไปไหนมา
Action
ต้น ไปไหนมา
ก็รู้อยู่ว่าไปเรียน
ไปเรียนแล้วทำไม ตัวเลอะเทอะอย่างเงี้ย
เฮ้ย กูพูดอะไรวะ มีอะไร มีอะไรทำไมไม่บอกวะ เอ้ากูพูดอยู่คนเดียว
ไอ้กิ๊กลูกตอบ
นี่อะไร
เอามา
เทคห้า มองกล้องของพี่อะไรทำไมเทค action โอ้ เออ เอาแบบนอนคว่ำไปนอนนอนนอนคว่ำอ่ะ
ให้แว่นกระเด็นด้วย
มันไม่กระเด็นเนี่ย
เพิ่งขอโทษพี่นะ
แฮ่
ยัง
แฮ่ แฮ่
ไม่สูงไป
แฮ่
เอ้ยังไม่
แฮ่ แฮ่